พามายามเบ็ดครับพี่น้อง ตายเมียไว้เมื่อวานนี้ มีตุบ่ หลังนี้รุดตลอด มามันอยู่ตั้งโกโดพี่น้อง กระปูตาย เหลือแต่กระดอง หลังข้างหน้าเป็นไง หลังข้างหน้ามีอาการครับ อุ้ย หลังข้างหน้ามีอาการครับ ติดปลาครับ ปลาแน่นอน อุ้ย พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง บึ้งบึ้งพี่น้อง อู้ อู้อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจเย็นใจเย็น เก็บของก่อนวางของก่อน เอา ไม่ว่าได้รุดไปล่ะ อุ้ย ใส่สวยครับ อืม เอาเอา เดี๋ยวเอาแนวเก็บปลาก่อนครับ ใส่สวยครับ สีแม่ เหยื่อปูครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีปูสิได้เอาเขียด ใส่สวยครับ ครับ มาฮอดอีกจุดหนึ่งแล้วครับ ฟากอีกฟากหนึ่งเลยครับ โอ้ย อิหยังระบาดนี่ ขึ้นมาอยู่ที่เทิงโคกคือกระปูตัวนี้ ใส่เขียดก็ย่านอย่างเดียวละ ย่านงูครับ กระปูเซ็ต ยังอยู่ดิ ยังก็เซ็ตคือกันกระปู รู้ไปล่ะ ปลาคอ มันมีอาการพี่น้อง อยู่ไหม อยู่บ่วะ ว่าได้หลุดนะ อู้อยู่พี่น้องอุ้ย กิโลครับ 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 อุ้ย กิโลครับ พี่น้อง เออ อันนี้ปื้อก่อน ยามรุดพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง ไข่สูบไว้ สุดยอดครับ อืมติดแน่นด้วย เข้ามุมป่าเดี๋ยวไม่รู้พี่น้อง ว่าจะบอกนะ ปลาดาวครับเบอร์สิบสอง เอาอยู่ ที่สัญญามันกระทุ่ง ครับ มาฮอด หมองนึงครับ ก็สิย่างอ้อมไปพุ่นละ เบ็ดเบ็ดละ เดี๋ยวจะทางอยู่นะครับเบ็ด ยังอยู่ครับปกติดี อุ้ยเหยียบตะปู ทางยังอยู่ครับ ตามเนื้อไว้ก่อน